วันนี้จะพาน้องเฌอออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะ
มาดูกันนะคะว่าก่อนออกจากบ้านนี้แว่นต้องเตรียมอะไรออกไปบ้างจะไปกันช่วงเย็นๆก็พอมีเวลาเตรียมของอยู่
เรา แว่น
ก็เลยมาทำข้าวให้น้องเฌอไปกินข้างนอกเมนูที่ง่ายที่สุดเลยก็คือคั่วไข่จะเอาไข่ผสมใส่กับน้ำแล้วก็ไปคั่วกับข้าวแบบนี้เลย
เม ไอ
มันจะได้ผสมเข้ากันดีแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็จะไปเตรียมน้ำให้น้องเฌอพ่อลูกนี่ก็จะพกน้ำออกจากบ้านเอาไปกินข้างนอกด้วยนี่คือดีมากเลยทุกคนดูจะไม่หกนะ
เสร็จ สาม ขวดนะ มันสิ
แต่ว่าสามารถดูดกินแบบนี้ได้เลยแล้วก็จะมาเตรียมน้ำให้พ่อกับแม่ใส่ขวดนี้คนละขวดไปเลย จากนั้นก็จะมาเตรียมนม วันนี้จะเอาไปแค่กล่องเดียวก็พอเอาไปเผื่อ บางทีน้องก็กินบางทีน้องก็ไม่กินแว่นอาจจะชอบเผื่อไว้อยู่แล้วว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ห่วงมากเหมือนตอนถ้าเป็นตอนเด็กก็คือนมนี่จะไม่ให้ตอนนี้เริ่มโตกินอะไรแทนนมได้แล้วสมมตินมไม่พอก็สามารถกินอย่างอื่นแทนได้อยู่แล้วก็ใส่กระเป๋าน้องเฌอไปเลยที่ต้องเตรียมก็คือแพมเพิร์สประมาณ3ชิ้นอ้อมทิชชู่แล้วก็ของเล่น1ชิ้นน้ำนมแค่นี้ละค่ะแต่ว่าบางครั้งก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยเสร็จแล้วเราก็จะไปกันเลยวันนี้ชวนน้องๆไปด้วยนะคะ
แต่ ว่า เด็ก ขาด ถ้าสม นี่ สิ่ง ผ้า น้ำ เตรียม
ไปกันเยอะเลยแหละมาดูกันพวกของพวกกระโปรงกระเป๋าวันนี้ก็ต้องเอาใส่ข้างหลังรถตาง้องกับยายขานออกมาเฝ้าบ้านให้ส่วนน้องเฌอนี่นั่งชิลๆสบายๆดูกันว่าเรามากันกี่คน1
ส่วน มา
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คนนะคะว่าที่ริมโขงวันนี้เขามีงานจะทำการแข่งเรือกันเจินแถวแม่น้ำโขงที่แว่นชอบมาเดินน่ะ
เพราะ เขา ที่
ก็มีคนมาขายของเยอะแยะเลยของมาขายคล้ายๆกับงานวัดงานกาชาดนั่นแหละทุกเดี๋ยวแว่นจะพาเดินชมดูนะแต่วันนี้ไม่ใช่งานแข่งเรือหรอกนะคะ
มี คน นะคะ
แต่เขามาขายของก็ย่างไปย่างมาน้องเฌอก็เจอ
ยาก
FC เยอะเลย FC ก็มาขอถ่ายรูปด้วยแว่นก็มาเล่นปาลูกโป่งไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
เอฟ สวย
แตกแค่2ลูก ไม่ว่าจะปากี่ครั้งก็แตกแค่2ลูกลูกที่3ไม่รู้มันเป็นอย่างค่ะชอบไปเสียบกับไม้เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ลูก คือ
แล้วก็มีร้านยิงเอาน้ำเนี่ยร้านปาลูกโป่งนี่เยอะเลย
ร้าน
บ้านแว่นจะเรียกว่าสักตุ่มเป้าส่วนหลานๆก็แวะเล่นบ้านบอลสนุกกันใหญ่เลยนี่มันเสียงดังนะ
ส่วน ตรง
เพราะว่ามันมีรถซิ่งก็เลยพากันเดินออกไปข้างนอกหน่อยสามีเขาชอบออกมาเดินออกกำลังกายเนี่ยเสียงดังอะกินน้ำสักหน่อย
ว่า
คุณสามีก็บอกว่าหิวนะ ดีนะที่แว่นนะเอาข้าวจี่ปาเต้มาให้กิน2ก้อนเนี่ย คุณสามีก็กินไปเลย หมดไปเลย1ก้อนน้องเฌอนี่ดูนะทุกคนแบบเต้นมาตลอดทาง
ส่วน
เพราะว่ามันมีเสียงดนตรีสั่นแขนสั่นขานั่นแหละอาจจะเดินเดี๋ยวนี้ไม่ให้จับด้วยนะแล้วน้องเฌอก็เจอ
ก็ แล้ว
FC อีกแล้วค่ะ น้องๆมีแต่คนน่าฮักน่าฮักมาเล่นเข้ามาอุ้มน้องเฌอแล้วน้องก็งอแงเหมือนจะหิวข้าวแหละแว่นก็เลยพาเข้ามาในรถมาป้อนข้าวก่อนนี่ค่ะทุกคนรู้ไหมคะทุกคนกินหมดเลยแว่นลืมเอาซ้อนมานะ
เข้า พอดี
ก็ใช้มือป้อนอย่างนี้เลย พอกินเสร็จแล้วนะทุกคนอารมณ์ก็จะประมาณนี้
จาก
เมื่อกี้งอแงนะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเจอ
นี่
FC อีกแล้ว เดินไปเดินมาคุณสามีเขาก็หิวอีกแล้วแว่นนะเราอาจจะมาจับอันนี้ก็ชอบเล่นนะทุกคนดีครั้งนี้ได้ยางมัดผมมาแว่นก็เดินไปเดินมาแถวแถวงานนี่แหละถ่ายรูปกับ
ส่วน ดี แล้ว ก็มา
FC อีกแล้วค่ะ แล้วแว่นก็จะพาน้องเฌอมาเล่นรถซิ่งนี้เล่นได้ไม่อันตรายนะทุกคน
อัน
แค่เร่งแล้วก็เบรกง่ายแล้วก็ไม่ค่อยอันตรายด้วย
ขี่
เพราะว่าทุกคนไม่ได้ขี่เร็วที่เห็นมันเร็วก็คือเร่งความเร็วของคลิป
แต่
ขี่ประมาณ 6 นาทีนะทุกคน เพราะว่าตอนขึ้นแว่นจับเวลาไว้อยู่ พอแว่นว่าจะเดินกลับบ้านก็เจอ FC อีกแล้ว FC ส่วนมากจะจำสองพ่อลูกนั้นได้นะ ส่วนแว่นก็มีคนจำได้อยู่ดีใจนะที่
ก็
FC จำกันได้ใผที่เห็นก็อย่าลืมมาแวะถ่ายรูปกันด้วยเด้อ
ถ้า
ไม่ต้องอายนะ ทำตัวเป็นกันเองเลย เพราะว่าแว่นก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละ เวลา FC มาขอถ่ายรูปนะ แว่นก็ยังเขินเลย ก็ขอเซลฟี่กับน้องสาวสักหน่อย หน้าตาเหมือนกันไหมคะ สองพี่น้อง แล้วก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ